คนเก่ง โอ้โห หลับสบายเลยนะครับ คนที่นอนตื่นตี 3 ตี 4 แล้วมานอนอีกทีตอน 7 โมงเช้าเนี่ยนะครับ เที่ยวไปปลุกคนอื่นเขา สภาพ เสื้อเอวลอย พุงพุงพุงพุย ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยนะ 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 ขอจับหน่อยนะพี่สิงห์ ขอจับพุงหน่อย ขอจับพุงหน่อย ขอจับพุงนิดนึง นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวนะพี่สิงห์ นิดเดียว นิดเดียว พี่สิงห์ อารมณ์ไม่ดีเหรอครับพี่สิงห์ จะนอนเหรอ แล้วทีตัวเองปลุกคนอื่นเขาล่ะ ป๊าไม่ได้นอน สิงห์ก็ไม่ได้นอนน่ะ ขอจับหน่อย ขอจับนิดนึง ขอจับนิดนึง นิดนึงนะ ขอจับ อย่าเหล่ อย่าเหล่ ขอจับนิดนึง ขอจับนิดนึงครับ ขอ ได้ยินเสียงแมวข้างบ้านกัดกัน